กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire เหมือนเดิมเองเพราะมันไม่มีคลิปจะลงละ อยู่กับเพื่อนผมกัน3คน วันนี้เราจะมาเล่นแมตช์จัดระดับกันโหมด 4V4 เราก็ลงมาแล้ว แต่มันเยอะเกินเรามาเล่นแมตช์จัดระดับกันดีกว่า ไปกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลา ทำไมก็ไม่เปิดไมค์วะ มันไม่รู้หรือเปล่าว่าเปิดไมค์ตรงไหน อ๋อ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น Free Fire แมตช์จัดระดับกันนี่เอง <laughs> เจ็บคอ โหลดนานเหลือเกินโหลดนานเหลือเกินเอาไว้ข้างล่างนี้แล้วกัน โอเค Free Fire ที่สุดของเกม อันนั้นน่าจะเป็นในก๊อป เฮ้ยนี่ก๊อปอยู่นี่ ก๊อป ก๊อป ก๊อปฮัลโหล คุณน่าจะเชิญไอ้ก๊อปเป็นแชทนะเนี่ย ไปไหนแล้วไอ้ก๊อป ก๊อป ฮะ อ้าวกูก็นึกว่ามึงไม่เปิดไมค์ เปิดไมค์แล้วเครื่องแหลกเหรอ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้กูถ่ายคลิปอยู่มึงรู้ตัวไหมเนี่ย ไอปอนหายไปไหนอ๋ออยู่นั่น มึงโดดไปไหนวะน่ะ ใครวะนั่นน่ะ น่าจะเป็นคนที่สุ่มมา ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เก็บเพาะปลูก มันลงสามหลังนี้ด้วยนะ มีคนตามมาไหม โอเค กูขอหลังนี้ดีกว่า เผื่อไม่ขอ แต่สำหรับกูเนี่ย vivo ไม่แหลกเลย ของมันดี เปิดมาของก็ดีแล้ว ได้ปืนที่กูชอบด้วย มีเขาสโคปสีมาให้โดยไม่ได้ก่อขอตั้งใคร เอาหลังนี้ก็ได้ แมตช์จัดอันดับ EP ที่2แล้ววันนี้ โอเค มีอยู่1ปืน ไม่ค่อยแรงมาก แต่ก็มีสโคป4มีอยู่45นัด ไปทางหลังดีกว่า วิ่ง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  ไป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  ไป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 มีไหม เข้าบ้านต้องเตรียมปืนท่านผู้ชม ไม่เตรียมปืนไม่ได้ เดี๋ยวอาจจะตาย อาจโดนยิงตาย โดนยิงตายเออยิงทัน อุ้ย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 ต้องกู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  ตายแล้ว ตายแล้วค่ะบอลช่วยนะ ตาย โอ้กำลังจะฟาร์มเลย เกิดใหม่ได้ป่าวะ อุ๊ยทำไมเครื่องมันแหลกจัง อุ๊ย โปรปะเนี่ยไอ้ก๊อฟ มึงวะไปมาไปมา วะไปมาไปมา ก๊อฟเอาเก็บศพกูดิมันมีกระสุนอยู่ กระสุนที่มึงใช้อ่ะ โอเค เก็บแล้วก็ไม่บอกกู มึงเตรียมไหมวะ ไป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  เดี๋ยวมองคนให้ ดูไอ้ก๊อฟอยู่ เปลี่ยนไปดู เปลี่ยนดูไอ้ปอดบ้างดีกว่า ไอ้คนนี้มันคุ้นๆเหมือนพัดที่แล้วเนาะ เฮ้ ก็ อุ๊ยอุ๊ยไอ้คนนี้เจอคน ไอ้คนนี้เจอคน ปล่อยไปมันสู้ไป เราไม่เกี่ยว <laughs> มันหนี นี่สังหารหนึ่งครับ ตายแล้ว ตาย เดี๋ยวมองคนให้ ไอ้ตรงตู้คอนเทนเนอร์มีคนเยอะระวังด้วย ไปไหนไปด้วยกัน โอ้โห ไอ้คนที่หนึ่งแม่งพามาไหนก็ไม่รู้มีแต่คน ก๊อประวังด้วย โอ้โหปืนแม่งก็เยอะเยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยก๊อฟหลังหลังหลังก๊อฟ เอ้าไอปอนี่หว่า ตายละ เข้าวงดีเข้าวงโอ้ตาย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 ไอวอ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  มากันสองสู้ไหวเปล่า หรือเปล่า ออกออกออก แรงรถว่ะ โอ้โหเกือบไปโกสามแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย เสียตังค์ไม่เอา ฮัลโหล บอล ฮัลโหลตอนนี้เพื่อนผมเงียบไปหนึ่งคนครับท่านผู้ชมตอนนี้มันเหมือนงอน ฟรีสไตล์จัดให้ อุ้ยกดผิด 4v4 ไหม อ่ะฟรีสไตล์ก็ได้ 4v4 มันซื้อปืนได้นะกูถนัด โอเค 4v4 ธรรมดา เกาะสวรรค์ทะเล โอเคเกาะสวรรค์ เดี๋ยวดิ โอเคเล่นแมตช์จัดระดับบวกกับ 4v4 แล้วกันชื่อคลิป ฮะ ตอนแรกกะว่าจะตั้งชื่อแมตช์จัดอันดับแต่เล่น 4v4 ด้วยก็เลยแมตช์จัดอันดับบวก 4v4 แล้วกัน โอเค สายเตอร์กับสายฟรีนะครับท่านผู้ชมอ้าวดูแมปไม่โหลดอ๋อโหลดช้า โอเค เราได้มันจริง ใครวะเนี่ย เด็กใหม่เด็กใหม่ โอ้โหทิ้งปืนเต็มเลย มีอะไรได้อีกไหมอ่ะอยากได้เนี้ยสุดอ่ะ1,200เก็บไว้ เก็บเงินซื้อ1,200เก็บเงินซื้อ1,200เก็บเงินซื้อ1,200โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงมันยิงมันยิง มันยิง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 เว้ยมันยิงท่านผู้ชม ต้องครับ ชืบเลข3โดนไอ้ก๊อฟ ชิบเป๋ง โอ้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  ตายแล้วโอ้โหเต็มไปหมดเลย สวยสวย เอ้ากำ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวสักคนก็ยังดี ตัวละ เฮ้ย ล้ม ล้มหนึ่งเก็บก่อน แตก ลบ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 ก่อน ขอย่าหน่อย ขอย่าหน่อย ขอสักป๋อง โอ้โอ้ดอก สัก ว้าว กำลังพันยาเลย โอ้โหอุ๊ยได้แล้ว กูต้องใช้ปืนพกเหมือนเดิมดิ โอ้ที่เหตุเวสารแน่เลย โอ้กูต้องใช้ปืนพกเหมือนเดิมแต่ก็ดีนะซื้อนี่ได้ป่ะ ไม่ได้ทันมอง ไม่ได้ทันมองไงปกติเราจะถนัดสายสไนแต่ตอนนี้ยังซื้อไม่ได้สไนเท่าไหร่วะอันนี้ผมใช้ตลอดน่าจะประมาณ 34โอ้ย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 บอกพิกัดบอกพิกัดขอบคุณ โอ้โอ้โอ้กูโดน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  มาตรงนี้มาตรงนี้อุ้ย โอ้ ตายแล้ว ตัวแล้วไงกู อ้อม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  ปืนอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ เออ ใช้บ่ทัน ไอ้ก๊อฟไปเก็บของกูมีของดีอยู่ ไอ้ก๊อฟไปเก็บของของกูมีของดีอยู่ นั่นน่ะเก็บของกู มีของดีอยู่ กูบอกว่ามีของดีไม่ใช่มีคน เนี่ยปืนที่มึงใช้อ่ะเนี่ย คือปืนที่กูถนัดที่สุด โอ้ขึ้นไปไม่ได้ด้วย อุ๊ยลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว แตก แตก เหลืออีกหนึ่ง ตอนนี้ท่านผู้ชม ตอนนี้ ตัวสีครับ ตัวสี เอ้ย เจ๋ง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  โอเค รอบสามแล้ว โอ้โห ซื้อได้ ยังซื้อไม่ได้ เอาเป็นอันนี้ไปก่อนก็แล้วกัน แล้วก็สองยังซื้อไม่ได้อยู่ อันนี้ อันนั้นมัน1,700บวก1,200 1,700 2,000 2,700 8 9 2,900ต้องเก็บให้ถึง2,900 2,900 บาทถึงจะเก็บได้ ให้ ไปกันดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปในบ้านก่อน ในบ้านก่อน ในบ้านคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่ต้องเตรียมปืนไว้ตลอดเวลา ต้องเตรียมปืนไว้ตลอดเวลา อุ๊ยโอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อู้อู้เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่งมันไอวอไอวอไอไอไอวอไอวอหลบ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 ไอวอมันไอวอ หลบหลบหลบเอ้ย ล้มโอ้ อู้ยโอ้โห ตรวย อย่าฆ่ากูเลยเอือ ไอ้ก๊อฟเป็นคนเดียวใช่ไหมแน่ที่มันเล่นเก่งสุด เออไม่ต้องท้าทางล้อเลียนกู อ้าว โอ้มีเจ้าของดีๆมันล่ะ หลังก๊อฟหลังหลัง หลังโอ้โห บอกหลังไม่ได้ตรงนั้นเออ อุ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วก๊อฟก๊อฟก๊อฟลูกซองลูกซองก่อนเลยอันดับแรก ลูกซอง เอ้ย โว้ว โรงงาน 2,500ต้องการ1,900ซื้อนี้ไปเราซื้อนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค นี่ skin ปืน นี่ปืนน่าจะพอแรงอยู่นะ scope สอง ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ปืนได้แบบเนี้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้ใครโทรมาเนี่ยอย่าเพิ่งโอเคท่านผู้ชมผมกลับมาแล้วเมื่อกี้อ้าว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 เดี๋ยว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  กดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ เมื่อกี้ปู่โทรมาโอ้โห โอ้โห โอ้โห แป๊บหนึ่ง โอ้โหไม่น่าเลยกู เนี่ย อีกหนึ่งอู้กระสุน ของเขาดีจริงๆ อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนั้นท่านผู้ชม ขอไปลุยเลยดีกว่า ไหนเอ่ย โอ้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 เอ้ย ว้าว กระสุนพร้อม นะฮะไอ้ก๊อฟได้ MVP เว้ย โอเค เดี๋ยวเราจะแลกปืนอันนี้กับปืนอันนี้ แลกเสร็จเราเอาไว้วอลมาหนึ่งเอามาสองเลยดีกว่า ยา กระหมก เราโดนยิงหัวได้ง่าย นี่การคำนวณแล้วแมปมันก็ถนัดกูด้วยนะหรือเปล่าวะ มีการคำนวณแบบถี่ถ้วนพอใช้ได้ โอเค อุ้ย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 หนึ่งทีมหนึ่งทีมหนึ่งคนอยู่ตรงนั้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูไม่ใช่สายยิงหัวแต่กูอะไรไม่ค่อย ยิงไม่ค่อยจะโดนเลย อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ล้ม เอ้ยเฮ้ยแล้วไปมุมมองกับบุคคลนี้หนึ่งด้วยนะเมื่อกี้ ตาทางไม่มี ทางแมวเหมียวเนี่ยแหละครับ เฮ้ยการคำนวณอย่างถี่ถ้วน นี่การคำนวณอย่างถี่ถ้วนครับท่านผู้ชม ขอสักหน่อยเป็นปกคลิป ได้ปกคลิปแล้วกู โอเค อ้าวไงต่อดี อีกสักตาไหม โอ้โห มันรับเยอะเลยนะเนี่ย โอ้ได้อันนี้มาหนึ่ง ขอบคุณ แค่ ไงดี โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม Say goodbye.